นี่มาเก็บทางนี้เอาคุมา เก็บหำมัน หำมันมือเสือ หน่วยมันหนาเพื่อนเพื่อนๆจ๋าหน่วย นี่บอกคุณยาย นี่ เอาลงเพื่อต้องการอันนี้แหละ คุณยายยื่นบ่ได้ ยื่นบ่ได้ปวดขา ได้ยังยาย
นี่ได้ห้ามมัน
<laughs> ได้หำมันสามหำ
สามหำ
ค่าเกเดอยู่หัน โอ้